ทักทายสวัสดีเจ้าหมู่เจ้าจุ่มครับ วันนี้ ป่ามาแอ่วที่วัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลาย อยู่อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายแห่งรอบหนึ่ง หลังจากที่ บ่ได้มา แอ่วเกือบปีแล้วครับ วันนี้ก็ปิกมาแอ่วที่นี่แห่งรอบหนึ่ง <coughs> สุมาเด้อไอ ถึงนี่เปิ้นให้ถอดเกิบ ขอความกรุณาถอดเกิบ <coughs> เป็นเกิบ เลือกเอาหลายกู้ <laughs> เอากู้ที่จับตีน เพราะว่าตั้งบนห้อน ได้กู้จับเลยก็ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปตั้งบนก่อน เตียวนิดหน่อย เตียวน้อย กับบัดเตียวบันนัก วัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายนี่ มันจะมีอยู่3จุดด้วยกัน จุดแรกจะอยู่ตั้งลุ่ม ตีขึ้นมาตะกี้กายมาตะกี้ จุดที่2เป็นจุดพระธาตุ ที่ผมกำลัง มาถึงตะนีแล้วก็ เอาหูบฮือมาฮือจมูกตะกอยกัน วันนี้ฟ้าเป่งลึ่งเลย บรรยากาศงามขนาดครับ คนก็บันนัก อย่าฮือหูว่า ตังบนนี่วิวงามขนาดครับจะหมดจะจง อันนี้เป็นธาตุม่อนพระเจ้าหลาย เปิ้นสร้างครอบธาตุ ม่อนอันเก่าที่อยู่ตังในของ พระเจดีย์ตัวนี้นะครับจะมีม่อนเก่าอยู่ และตัวนี้นี่เป็นพระธาตุที่เปิ้นสร้าง คุมไว้ รอบพระเจดีย์นี้ก็จะมีพระ แต่ละปาง รอบ ของพระธาตุเจดีย์ เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆพระธาตุ ม่อนพระเจ้าหลาย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และปื้นเหมือนคำว่าฐานของพระธาตุเจดีย์ ก็จะมีตัวเปิ้ง รอบนี้เลย นอกจากจะมีตัวเปิ้งแล้วนะครับ ก็ยังมีพระพุทธรูปหลายองค์อยู่แต่ละด้านแต่ละด้านอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศตีพอ จาก พระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ขึ้นไปตั้งบน ก็ได้ผมจะมีมุมตั้งบนมุมของโดรน คือพอหันว่า พระธาตุม่อนพระเจ้าหลายเป็นจะได้พ่องพอจากมุมสูงนะครับแต่นี้ผมเตียวมาสัมปามาสำรวจรอบ พระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ชื่อวัดเป็นคือวัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลาย ตังบนนี่ลมเย็นตลอด อากาศดีครับ นี่ อากาศดีครับเจ้าหมูเจ้าจุมบอกว่าเจ้าหมูเคยมากันก็ ถ้าลูกเจียงใหม่มาก็ มาถึงแม่ขจานแล้วก็ ครับเลย ก็จะมี ป้ายบอกหรือว่าจะมาตามแผนที่ Google Map ก็ได้ วัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายนี่นะ แล้วฝั่งปูนก็จะมีพระเจ้าอยู่แห่งตนหนึ่ง เนี่ย อันนี้จะคือพอบรรยากาศ ตี ตรงฝั่งปุ้นแห่งดอยหนึ่งนี่ครับถ้าเวลาเราจะขับรถไปเนี่ยเราก็ต้องลงจาก ดอยหม่อนนี้แล้วครับเลาะๆไปตามถนนมันจะมีเส้นทางไปพดจนถึงพระเจ้า ที่อยู่ฝั่งปุ้นนะครับ อันนั้นก็เป็นพระพุทธรูปที่งดงาม อยู่เหมือนกันครับ อยู่ฝั่งปูนอยู่แห่งม่อนหนึ่ง เราต้องขับรถไปหรือเตียวหรือว่า แนะนำคือเอารถขับรถไปนะครับจนถึงปุ้นเลย จะอยู่ปุ้นก็เดี๋ยวผมจะใช้โดรนมุมสูง วิ่งไปถึงปุ้นเลยบ่ต้องได้เตียวไปแล้วเนาะ ครับตอนนี้มาพอบรรยากาศนี้ข้างๆนี้ก็จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ บรรยากาศทางบนนี้ลมเย็นดีขนาด คิดว่าหลายๆคนคงเคยมาแล้วเนาะ วัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายนี่นะ เดี๋ยวจะฮื้อไปพอวิว ทิวทัศน์ของตัวเมืองเวียงป่าเป้า จะอยู่ทางฝั่งนี้นี่ จะหันตัวเมืองเวียงป่าเป้าหมดเลย ตัวแม่ขจาน ขอโทษตัว เวียงป่าเป้าอยู่เลยไปพุ่นแห่งประมาณ20 กิโล อันนี้เป็นตัวแม่ขจาน สุมาที่เตียวดัง อันนี้คือทิวทัศน์ มองจากมุมสูงมองจากวัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายลงไปตีพอตีแม่ขจาน อันนั้นชื่อจะเป็นตัวเมืองแม่ขจาน จะมีถนนจากแม่ขจานโพสไปเวียงป่าเป้าปุ้น และมีถนนแหมเส้นไปพดวังเหนือ มาถึง แม่ขจานเราสามารถไปลำปางไปอำเภอวังเหนือได้ไปอำเภอพะเยาได้ อันนั้นก็เป็นถนนที่เส้นโพสไป ตัวจังหวัดเชียงรายไปตัวอำเภอเวียงป่าเป้า ถ้ามีโอกาสได้กายมาตังเพ่ ก็ต้องแวะมาเนอะ ช่วงนี้คนบ่หลาย ดูต่าง เดี๋ยวจะพาไปพอตั้งใน พระธาตุมันเป็นจะได้มีอย่างพอง เดี๋ยวจะฮื้อพอว่าในพระธาตุนั้นจะมีเจดีย์เก่าอยู่ ที่เปิ้นแปลงมาเมื่อละ แล้วก็มีการบูรณะแปลงพระธาตุ องค์ใหญ่ ครอบไว้แห่งกำหนึ่ง ขอสุมาเตี้ยวเสียงดัง <laughs> ทางในนี่ก็จะมีตาง เตียวเข้าไป ในตัวพระธาตุ นี่ อันนี้เป็นตัวพระธาตุมาแล้วครับ มีพระเจ้าอยู่ในนักขนาด ทางใน ตัวทางในขององค์พระธาตุก็จะมีพระธาตุ องค์เก่าอยู่ซึ่งตีหันนี่คือจะเป็นองค์เก่าที่เปิ้นได้แปลงมาเมื่อละ แล้วตอนหลังมีการบูรณะขึ้นมาใหม่สร้าง เจดีย์ครอบไว้แห่งกำหนึ่งแห่งเตือนหนึ่ง อันนี้พระธาตุตัวตั้งในนี่ก็จะน้อย บ่ได้ใหญ่โตอย่างสมัยก่อนก็เป็นใจอี้นะครับ และรอบๆของพระธาตุนี้จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆบอกว่าเป็นพระสมาธิยืน หรือว่าเป็นนั่งปางอย่างหลากหลายขนาด มันจะมีตัวเลขกำกับไว้ตัวเอง อันนี้ พระองค์ตีแต่ใดอย่างที่ผมหันนี่ก็คือ598แสดงว่านักขนาด มี700ป่ายเพราะว่าบอกว่าจำนวนแต่นี่แต่ใด เดี๋ยวต้องขอดูอันนี้เห็นกรรม แต่คือตอนนี้พอบรรยากาศของตั้งในดูจะเป็นจะอี้นะครับ มาวันนี้บ่มีคนเลยครับเจ้าหมู <laughs> เชิดชุม ดูต่างขนาด ก็สามารถมาทำบุญที่วัดนี้ก็ได้ ครับ พระพุทธรูปเชียงแสนปาง สิ่งหนึ่งสิ่งสองผมมันแน่ใจ ต้องขอรบกวนผู้รู้ช่วยบอกกันว่าพระพุทธรูป สิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งสอง ที่มีศรัทธาเปิ่นเอามา บูชาและเอามาไว้ในนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งหนึ่งหรือสิ่งสอง มาถึงตัวเลขนี่ 2,000 ปลายละ 2,000 กว่าองค์ละ 2,500 2,600 เท่าที่หันตัวเลขนี่นะครับ 2,600 กว่าองค์ มุมต่างๆก็จะมี พระสิงห์ วางไว้อยู่บนโต๊ะก็มี วางไว้บนจันเป็นจันนี่ก็มีอยู่ พระธาตุอันเก่าก็จะเป็นเจ้าอี ทางในนี่บ่ได้ปิดทองอะไรอย่างนะครับเป็นปูน มียอดชัดตัว นอกจากนี้ก็ยังจะมีตุงอยู่เนี่ย บูชาตุง ถวายพระธาตุ เปิ่นบอกว่าถือตุงให้เดินสามรอบจากซ้ายไปขวา บูชาตุงถวายพระธาตุตามศรัทธาแล้วแต่ศรัทธา จะบานี่ก็ได้จะทำบุญก็ได้แล้วแต่นะครับ เอาละครับแค่เดียวผมจะไปพอ องค์พระแห่งตีหนึ่งตืออยู่แห่งม่อนดอยแห่งตีหนึ่ง โตยผมมานะครับ เข้ามาพอตั้งในเรียบร้อยแล้วเนาะ จะร่วมบริจาคน้ำกาน้ำกาไฟก็ได้ เดี๋ยวจะบริจาคกาน้ำกาไฟ ให้หน่อยครับตามเจตศรัทธา วันนี้ยังเห็นหลวงพ่ออยู่นะหลวงพ่อให้อยู่ทั้งปื้น ร่วมทำบุญตามศรัทธานะครับ เอาละเดี๋ยวจะพาไป พอตั้งนอกไปดูพระแห่งม่อนหนึ่ง เกือบลืมเกือบ กราบนมัสการหลวงพ่อทวินนะครับวันนี้ผมขออนุญาตรบกวนหลวงพ่อช่วยเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายเป็นมาจะใดขอรบกวนหลวงพ่อกำตะครับ
ได้ด้วยความยินดีญาติโยม เมื่อประมาณ200 ปีที่ผ่านมา คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าว่าหันพระธาตุองค์น้อยเนี่ยก้นลงไป ปรากฏว่ามีพระรูปตกแถวนี้มากมายหลังจากนั้นเจ้าบ้านจึงช่วยกันเก็บพุทธรูปตกเนี่ยมารวมไว้ตรงกลางพอบูรณะเสร็จจึงเรียกว่าม่อนพระเจ้าหลาย ภาษาเหนือม่อนก็คือเขาหลายก็คือมากแต่ก่อนที่จะก้นนั้นปรากฏหลักฐานว่าไผเป็นคนสร้างหลังจากนั้น ทุกเดือนเก้าเปงเหนือของที่นี่ประมาณเดือนมิถุนายนก็จะมีพิธีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์นี้ครั้งหนึ่งเพราะเจ้าบ้านเจ้าเมืองที่นี่ขณะนั้นเปิ้นมีความเชื่อกันว่า ถ้าได้ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์องค์นี้แล้วฝนฟ้า <coughs> จะตกต้องตามฤดูกาลเจ้าให้เจ้านามีน้ำทางการเกษตร หลังจากนั้นจึงปล่อยให้พระธาตุเจดีย์องค์นี้รกร้างว่างเปล่าปีหนึ่งก็ขึ้นมาสักละครั้งหนึ่ง ต่อมาระยะหนึ่งหูข่าวว่ามีพระครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยได้ทุดงผ่านมาปรากฏที่นี่ พอเจ้าบ้านข้างล่างทราบข่าวว่าพระครูบามาที่นี่ จึงพากันขึ้นมากราบนมัสการท่าน และนิมนต์ครูบาเจ้าศรีวิชัยบูรณะพระธาตุเจดีย์องค์นี้ แต่ครูบาเจ้าศรีวิชัยตอบว่าที่นี่เปิ้นบ่มีเหตุจะบูรณะแต่เลยยุคเลยสมัยเปิ้นไปแล้วก็จะมีพระรูปหนึ่งขึ้นมาบูรณะที่ต่อคือช่วงที่ท่านพยากรณ์นั้น หลวงพ่อผู้พูดยังไม่เกิดเพราะท่านมาที่นี่ปี 2470 หลังจากนั้นครูบาเจ้าจึงธุดงค์ออกจากที่นี่ไปที่พระธาตุแม่เจดีย์วัดพระรูปทองคำห่างจากจุดนี้ประมาณ5 กิโลถ้าไปสร้างเจดีย์ไว้ยอดเขาหลังจากนั้นที่นี่จะว่างจากนักพจน์นักบวชต่างกรรมต่างวาระต่อมาแห่งระยะหนึ่งหูข่าวว่า มีพระหลวงพ่อดาบสสุมโนได้จาริกธุดงค์มาปรากฏที่นี่ พออยู่ได้3 วันจึงประกาศตนเป็นดาบสและธุดงค์ออกจากที่นี่ไปอยู่ที่อาสมเวรุวันไร่บุญรอดที่จังหวัดเชียงรายไผ่มรกตหลังจากนั้นที่นี่จึงว่างจากนักพจน์นักบวช ต่อมาปี 2528 หลวงพ่อผู้พูดซึ่ง เป็นชาวบ้านอยู่รู้สึกใช้ชีวิตทั้งโลกวุ่นวายไม่สงบพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดหยุดตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว จึงตัดสินใจมาฝึกสมาธิ อธิษฐานรักษาศีลแปดอย่างเคร่งครัดที่เจดีย์ร้างที่นี่ผู้เดียว จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีรวมแล้ว8 ปีจนจิตสงบตั้งมั่น คิดว่าถ้าบวชพระต้องตลอดชีวิต หลังจากมั่นใจว่าบวชได้ จึงบวชเมื่อปี 236 ต่อมาปี 237 จึงได้ทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพื้นที่ 3,000 ไร่ ถวายในหลวงของราชปีที่ 50 พอถึงปี 2539 40 โครงการเสร็จสิ้น ญาติโยมที่อุปถากจึงเขียนรายงานให้ทางสำนักราชเลขาว่า ในพื้นที่พระธาตุพระเจ้าหลาย ตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายมีพระและชาวบ้านช่วยรักษาป่า ตามกลางป่า3,000 ไร่นั้นก็จะมีพระธาตุเจดีย์องค์หนึ่งซึ่งเก่าแก่มากมาถึงวันนี้ถึงการเวลาใกล้ล่มสลายตามอายุขัยของพระธาตุเจดีย์องค์นี้ ทุกอย่างถึงพระหัตถ์ในหลวงท่านพิจารณา จึงให้เป็นกฐินหลวงพระราชทานมาเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2545 โดยให้พลเอกสุรยุทธ์จุลนนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดขณะนั้นมาเป็นประธาน และได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จสังฆราชอีก9 องค์ หลังจากกฐินหลวงผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยหากค่าใช้จ่ายต่างๆปัจจัยไม่พร้อมที่จะทำอะไรได้ จึงสะสมเก็บหอมรอมริบมาเรื่อย พอถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2549 จึงลงมือสร้างพระธาตุเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เดิม ความหมาย วันที่ 5 คือวันพ่อแห่งชาติ 25 ความกว้างของฐานเจดีย์สูง 49 คือถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เพราะเป็นป่าเฉลิมพระเกียรติและได้ อธิษฐานว่า หากอดีตชาติเคยร่วมบุญสร้างกุศลกับใครชาตินี้ขอให้ได้พบได้เจอกัน เพื่อที่สร้างสิ่งที่เป็นมงคลคู่บ้านคู่เมืองเป็นประตูเมืองเชียงรายเป็นที่สักการะของมนุษย์และ เทวดาทั้งหลายในอนาคตอันใกล้ ก็ปรากฏว่ามีสาธุชนมาร่วมบุญกันอย่างต่อเนื่อง ต่อมาปี 251 จึงมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่เราเห็นภาพ ขึ้นมาห่มผ้าพระธาตุเจดีย์ที่นี่จึงบอกว่าญาติโยมที่มาห่มผ้าดบุญนี้ กลับไปแล้วใครประสบความสำเร็จหน้าที่การงานก็อย่าลืมที่นี่กันละกัน เพราะวันนี้หลวงพ่อต้องเหมารถโฟร์วีลส่งพวกท่านทางชันเป็นลูกหลังลำบาก หลังจากกลับและทราบข่าวว่า ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงให้ญาติโยมประสานไปว่าทางหลวงพ่อเจ้าวาด ขอให้พลเอกประวิตรช่วยจัดสรรงบประมาณตัดถนนขึ้นพระธาตุเจดีย์นี้ให้ด้วยเพราะต้องล่าหินปูนทรายมาที่นี้ยากลำบากทางชันเป็นลูกรังเป้าหมายก็คือจะสร้างพระธาตุเจดีย์องค์นี้ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 หลังจากที่พลเอกประวิตรทราบข้อมูลท่านจึงจัดสรรงบประมาณให้ทหารพัฒนา ตัดถนนหนทางขึ้นมาและท่านก็ถามว่าที่นี่ได้เป็นวัดแล้วหรือยังบอกยังไม่ได้เป็นเป็นเพียงสำนักสงฆ์มีแต่กุฏิเก่าๆของหลวงพ่อเพียงหลังเดียวหลังจากนั้นท่านจึงช่วยสร้าง อุโบสถถวายให้หลังหนึ่งที่เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้ซ้ายมือเขาเรียกว่าหอคำหลวงสองจำลองมาจากอันพุทธโลกเชียงใหม่ หลังจากนั้นบนพระธาตุเจดีย์แห่งนี้หลวงพ่อก็สร้างมาเรื่อย พอถึงวันที่3 กรกฎาคม 2555 จึงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ชั้นที่ 9 โดยมีทางพลเอกวันที่ว่องไวอดีตแม่ทัพภาคที่ 3และผู้ราชการจังหวัดเชียงรายขณะนั้นมาร่วมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตอนนี้ถือว่าพระธาตุอุโบสถสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วหลวงพ่อจึงสร้างพุทธรูปในเจดีย์นี้จำนวน 9,999 องค์ เผื่อวันหน้าอีก 2,000 ปีข้างหน้าเกิดเจดีย์องค์ที่หลวงพ่อสร้างนี้ล้มลงไปคนยุคสมัยนั้นขึ้นมาที่นี่เห็นเข้าเขาก็จะเรียกว่ามันพระเจ้าหลายเหมือนเดิมเหมือนองค์เล็กที่เราฟังเมื่อกี้เมื่อ200 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้จึงมีสาธุชนมาร่วมบุญสร้างไว้ องค์หนึ่งก็ 9,999 บาทเป็นทองสำริด9 นิ้วสลักได้5 ชื่อหลังจากนั้นหลวงพ่อก็จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้าภาพอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานทุกวันทุกวันจนหมดอายุไข อย่างที่โยมเข้าไปข้างในเมื่อกี้เนี่ยด้านบนทำไมไม่ช่องว่างบางคนมาแล้วฟังหลวงพ่อพูดศรัทธาจริงอยู่แต่ปัจจัยไม่พร้อมไม่เป็นไร เพียงแต่ให้เราตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า หากกลับไปแล้วข้าพเจ้าประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน มีโชคลาภวาสนามีเงินปัจจัยพร้อมเมื่อไร ข้าพเจ้าจะขอสร้างไว้สักองค์หนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองครอบครัวและวงศ์ตระกูลอย่างนี้ก็ได้เขาเรียกว่าจองในใจไว้ก่อน พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
กราบสาธุหลวงพ่อทวินนะครับตีได้ให้ข้อมูลของผมกระจ่างแจ้งแถลงไขชัดเจนขนาดเลยครับ